JSA มีในแอปพลิเคชันไหมครับ มีเดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้อ๋อสนใจเนาะสุดท้ายแล้วเราเวลาเราทำเครื่องมือพวกนี้เสร็จแล้วเนาะเราก็จะออกมา เนี่ยเวลาเราชี้บ่งอันตรายพวกนี้เสร็จแล้วเนาะ นะครับ ชี้บ่งนะ อันนี้ เป็นบัญชีความเสี่ยงทะเบียนสิ่งที่เป็นความเสี่ยงและอันตราย อันนี้ให้เห็นตัวอย่างเนาะ จะเริ่มต้นยังไงในการชี้บ่งนะครับ อันดับแรกเลยท่านทำ บัญชีก่อนบัญชีงานบัญชีสิ่งที่เป็นอันตรายพวกนี้ทำบัญชีมาก่อน แยกตามกระบวนการผลิต แยกกันไป อย่าลืมพื้นที่ด้วยอย่าลืมงานประจำไม่ประจำด้วยเนาะพวกนี้นะ เนี่ย อันนี้เป็นกระบวนการผลิตของเราเนาะ เอาทุกกระบวนการนะเอามาลงไว้ก่อน เอามาเขียนลงเนี่ยอันนี้เขาเอามาเขียนลงเนี่ย แล้วก็แยกมาก่อน สิ่งที่เป็นอันตรายเป็นยังไงมันจะมีผลกระทบยังไงเราจะใช้เครื่องมืออะไรดี ไองานเนี้ย ใช้ JSA ไหม ใช้ What If ไหม ใช้ MEA ไหม เนี่ยมันก็จะหน้าตามก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วเราค่อยไปแยกอีกทีหนึ่งว่าอ้าวงานนี้ใช้ JSA นะแล้วก็แยกใส่แบบฟอร์ม JSA อีกทีหนึ่ง นะครับที่อาจารย์ใส่ให้ อาจารย์ โทษนะฮะ อาจารย์ใส่ให้ เมื่อกี้ที่เปิดให้ดูเมื่อกี้ อาจารย์ทำใส่ นั่นมาให้ละนะครับ ใส่ PowerPoint ไว้ให้แล้วล่ะนะครับเนี่ยพวกนี้ก็เป็นลงตารางอีกทีหนึ่ง แต่ว่า พอดีสไลด์เนี่ยมันเพิ่งทำออกมา มีคนถามอาจารย์ว่ามันจะเริ่มต้นยังไงอาจารย์ก็อ๋อเนี่ยเพิ่งทำมาให้เมื่อกี้นะครับ ก็เริ่มจากบัญชีงานเริ่มจากบัญชีสิ่งกระบวนการผลิตของเราเนี่ยเอามาเป็น reference แล้วก็ใส่เข้าไปก่อน แล้วก็ กระบวนการไหนเราจะใช้อะไรเราก็บอกเข้าไปในนี้ มันก็จะเห็นภาพรวมออกมาเป็นบัญชี ออกมา แล้วก็เราค่อยไปแยกทำแต่ละเครื่องมือเนี่ยพวกนี้ค่อยใส่เข้าไปไปทำแยกทำแต่ละเครื่องมือ นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนของการชี้บ่ง Hazard Identify ครับผม มีใครถามอะไรไหมครับ ไม่ถาม1 2 3ไปต่อ ไปต่อนะ ทีนี้ขั้นตอนที่2นะครับ เมื่อเราทำการชี้บ่งแล้ว นะครับเราก็จะต้องทำการประเมินความเสี่ยง risk assessment ประเมินความเสี่ยงนะครับ เป็นขั้นตอนที่2ประเมินว่าความเสี่ยงนั้นอยู่ระดับไหน ยอมรับได้หรือไม่ นั่นแหละนะครับ รับได้หรือรับไม่ได้ต้องดูนะครับ แต่ว่าการยอมรับได้จะต้องคำนึงถึงนี่ remark ไว้ให้ด้วยข้างล่างเนี่ยตัวเหลืองๆจะต้องคำนึงถึงบริบท ทางกฎหมายด้วยนะบริบทองค์กรด้วยเนาะ คนท้องไม่ท้องกลุ่มคนพิการอะไรพวกเนี้ยกลุ่มโรคประจำตัวอย่างเงี้ย ต้องคำนึงเขาด้วยนะ อย่างเราประเมินออกมายอมรับได้แต่ว่าเอาไปให้คนท้องทำงานในจุดนี้อ้าว มันบริบทมันเปลี่ยนเนาะ ความเสี่ยงนั้นอาจจะยอมรับไม่ได้ก็ได้ นะครับ กฎหมายบอกว่า คุณจะต้องจัดการนะ เรื่องนี้เราประเมินออกมาแล้วอุ้ยมันเสี่ยงตามไม่ต้องจัดการก็ได้มั้งเอาไม่ได้อีกเพราะว่ากฎหมายมัน ก็คือต้องบังคับทำ เพราะนั้น อันไหนที่ผิดกฎหมายเราก็ไม่สามารถยอมรับได้ เราก็ต้องให้ กฎหมายเป็นพระเอก ก็ต้องยอม ความเสี่ยงนั้นก็ต้องถูกจัดการนะครับเพราะการยอมรับได้นั่นก็คือเราอาจจะไม่ได้ทำอะไรกับมันอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยในเรื่องของการประเมินระดับ ของความเสี่ยงนะครับก็สรุปก็คือ2กลุ่มเนาะยอมรับได้กับรับไม่ได้นะครับ ไปดูหน่อยนิดนึง ไปดู 45,001 หน่อยเขาพูดเรื่องนี้ไว้ว่าไงบ้าง เขาพูดเรื่องนี้บอกว่า 6.1.22 เนี่ยนะ 6122 เนี่ยนะครับบอกว่า องค์กรจะต้องมีการ จัดทำเป็นกระบวนการเนี่ยอาจารย์มาร์กไว้ให้ซ้ายมือเนี่ยข้อสังเกตนะมันจะต้องเป็นกระบวนการนะ ต้องมีขั้นมีตอนนะต้องเป็นเชิงรุกนะเหมือนกับ เราทำ hazard identify ต้องเชิงรุกพอ identify ก็คือพอค้นหาชี้บ่งแล้ว มันก็ต้องเข้าสู่กระบวนการประเมินความเสี่ยงเลยนะครับนะฮะ ต้องทำอย่างเป็นระบบนะเป็นขั้นเป็นตอนนะ ครับแล้วก็ จะต้องมีหลักเกณฑ์วิธีการรวมไปถึงเอกสาร หลักเกณฑ์พวกนี้ก็ต้องทำเป็นเอกสารทำเป็นอะไรที่มัน เป็นหลักเป็นการขึ้นนะครับ สังเกตว่าเขาก็ไม่ได้บอกอีกนะ ว่าเขาไม่ได้บังคับรูปแบบวิธีการเพียงแต่ว่าบอกขอบเขตไว้ ว่าเกณฑ์มันจะต้อง วิธีการ หรือเกณฑ์ต่างๆเนี่ย ในการ ยอมรับได้ความเสี่ยงยอมรับได้เนี่ยมันจะต้องมีการเกี่ยวข้องกับ ขอบเขตธรรมชาติช่วงเวลาเป็นเชิงรุกนะ พวกนี้มันจะ ใช้วิธีการที่เหมาะสมกับองค์กรพูดง่ายๆก็คือเปิด Open ไว้ ให้องค์กรได้มีความเขาเรียกอะไรดิ้นได้เนาะดิ้นได้ มันไม่เหมือนกฎหมายเนาะตัว ISO เนี่ย มันไม่เหมือนกับกรมโรงงานนะครับแล้วก็ไม่เหมือนกฎหมายที่จะออกมาเพราะว่า ตัว ISO มันเป็นมาตรฐานที่สมัครใจมันไม่ใช่ มันไม่ใช่กฎหมายไม่ใช่มาตรฐานบังคับนะครับ เพราะนั้นก็เขาก็จะเขียนเปิด Open ไว้แต่อาจารย์ไม่ได้บอกว่าท่านจะต้องไปทำ ISO นะ การจัดการความเสี่ยงหรือการ จัดการความเสี่ยงด้านอาชีวนามัยและความปลอดภัยในองค์กรท่านเนี่ย ท่านจะต้องไปอิง ISO อย่างเงี้ยไม่ได้หมายความว่างั้นนะครับ มาดูครับมาดูของ กรมโรงงานบ้าง กรมโรงงานเขากำหนดไว้ในหมวด3นะ ระเบียบของกรมโรงงานที่อาจารย์เปิดให้ดู เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ในไลน์กลุ่มนะครับ ก็ใช้โอกาสคูณความรุนแรง ก็ใช้2ตัว ใช้โอกาสและก็ความรุนแรงในการคูณกันในการเอามาแมทริกกัน นะครับ ใช้2ตัวนะครับ นี่เป็นระดับโอกาสอันนี้เป็นไฟบังคับ กฎหมายบังคับเอาแบบนี้เขาบอกกรมโรงงานบอกเอาแบบนี้ เอาแบบ4ระดับนี้1 2 3 4 4ระดับนี้ บังคับ เพราะว่ากฎหมายมันเป็นไฟบังคับเนี่ยเนาะแต่ว่าตัว ISO มันเปิด Open บังคับว่าโอกาสเนี่ยใช้4ความรุนแรงก็ ใช้4เหมือนกัน4ระดับเหมือนกันแต่ว่าความรุนแรงเนี่ยรบกวนประเมิน แบบรุนแรงของบุคคลได้ไหมบุคคล แล้วก็ประเมินผลกระทบต่อชุมชนด้วยนะ อย่าลืมทรัพย์สินล่ะ เสียหายเนาะท่านอย่าลืม เขาเรียกว่าอะไรสิ่งแวดล้อม สภาพแวดล้อมเนาะ บังคับไว้ว่าจะต้องประเมินครอบคลุม4ด้านนี้เรื่องของความรุนแรง เราก็จะเห็นตารางโอกาสก่อนตารางของโอกาสโอกาสมาแล้วอันนี้ก่อน ส่วนความรุนแรงก็เราก็จะเห็นบุคคลก็มา ชุมชนอันที่สองชุมชนใช่ไหมแต่ก็แบ่งเป็น4เหมือนกัน แบ่งเป็น4เหมือนกันส่วนเกณฑ์1 2 3 4อันนี้ในกฎหมายเลยนะเราไปเปิดในกฎหมายจะเจอแบบนี้เลยนะอาจารย์ตัดมาจากกฎหมายเลยไม่ได้เปลี่ยน wording อะไรเลยนะครับ มาดูความรุนแรงเอามาดูโอกาสก่อนโทษทีโอกาสก่อน ในเกณฑ์1 2 3 4นะครับ โอกาสเกิดยาก อันที่หนึ่งเกิดยาก เขาดูจากอะไรฮะ ดูจากช่วงเวลาที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยในช่วง10 ปี ช่วง10 ปีที่ผ่านมา ก็ลำบากเหมือนกันเนาะโรงงานไหนเพิ่งตั้งได้5 ปีนี่ก็ลำบากมาอยู่ โรงงานไหนตั้งได้5 ปีก็ต้องมาดูช่วงนี้ นะครับ โอกาสเกิดขึ้นน้อย อันที่สอง นะฮะความถี่เขาวัดกันที่ความถี่ นะครับความถี่ในการเกิดนะครับ โอกาสเกิดขึ้นปานกลาง อันที่สามเนาะ เกิดขึ้น1 ครั้งในช่วง 1-5 ปีเนี่ย แล้วก็โอกาสเกิดขึ้นสูง มากกว่า1 ครั้งใน1 ปี ไปเปลี่ยนเกณฑ์เขาได้ไหม ไปเปลี่ยนเกณฑ์เขาได้ไหม ท่านได้เปลี่ยนเกณฑ์เขาได้ไหม เปลี่ยนเกณฑ์ไม่ได้นะ <laughs> นี่เป็นของกรมโรงงานถ้าท่านอยู่ใน12ประเภทกิจการท่านต้องใช้เกณฑ์เขานะ แต่ถ้าท่านไม่อยู่ใน12ประเภทกิจการนะครับ ท่านเป็นโรงงานอื่นๆที่ไม่อยู่ใน12ประเภทกิจการที่อาจารย์เปิดให้ดูนะครับท่านจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ครับ อาจจะไม่ใช่เกณฑ์แบบนี้ก็ได้ ไปทำ 45,001 แล้วก็เอาเกณฑ์พวกนี้ไปเป็น apply ใช้ ไปปรับเปลี่ยนให้มันเหมาะกับองค์กรเราก็ได้ครับแต่ถ้าท่านอยู่ใน12ประเภทกิจการท่านต้อง follow ตามนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของระดับความรุนแรง ก็1 ถึง 4เหมือนกัน4ก็คือเยอะสุดสูงมากก็มีน้อยปานกลางสูงสูงมาก บุคคลเนี่ยเขาเป็นอะไร ปฐมพยาบาล ติดพลาสเตอร์ทายาหมองหายอันนี้เป็น1เข้ารับการรักษาทางการแพทย์คือไปโรงพยาบาลนั่นแหละ โรงพยาบาล ถ้าไปโรงพยาบาลนะเป็น2บาดเจ็บเจ็บป่วยรุนแรง รุนแรงแค่ไหนรุนแรง ไม่มี definition ด้วยนะรุนแรง แต่ถ้าเป็นสาหัสเนี่ยก็จะ เขาจะ definition ไว้กฎหมายของกรมโรงงานก็จะมีการบาดเจ็บสาหัสอะไรพวกนี้ ครับก็จะมีกฎหมายอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับแต่นี้ไม่ได้บอกเนาะคำว่ารุนแรงเนี่ยหมายความว่าไงไม่ได้บอกไว้ถ้าท่านไปดูนะฮะ แล้วก็ทุพพลภาพเสียชีวิตอันนี้คุณหมอตัดสิน เสียชีวิตหรือทุพพลภาพ อันนี้ก็จะ ตรงนี้ ตรงสูงนี้ก็จะมัวๆหน่อยนึง นะครับ ชุมชนมาดูชุมชนครับ ชุมชนเนี่ยก็แบ่งเป็นเล็กน้อยปานกลางสูงมากเหมือนกันนะครับ ไม่มีผลกระทบ เกิดขึ้นในโรงงานเรา ไม่มีผลกระทบต่อชุมชนรอบโรงงานเลย ถ้าไม่มีชุมชนก็โรงงานข้างๆนะครับไม่มีผลกระทบกับเขาเลย นะครับหรือผลกระทบออกไปน้อยมากนะครับ มีผลกระทบต่อชุมชนในระยะสั้น ก็ลำบากเหมือนกันสั้นแค่ไหน นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ กระทบต่อ ชุมชนแบบต้องใช้เวลาในการแก้ไข นะครับแล้วก็กระทบรุนแรงต่อชุมชนบริเวณกว้าง อันนี้ หน่วยงานของรัฐจะต้องเข้ามาดำเนินการแก้ไขอันนี้ถ้าเกิดว่ามีหน่วยงานของรัฐเข้ามาก็เข้าข่ายเลยนะครับ มาดูเรื่อง เอาอีกนิดนึงสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมอันนี้ก็เป็นถ้าเป็นทำ ISO เขาเป็น ISO 14,000 เนาะ แต่ว่า 14,001 เนาะแต่ว่าถ้าเป็นของกรมโรงงานเขาบังคับด้วย12 ประเภทกิจการจะต้องประเมิน สิ่งแวดล้อมไปด้วยในตัวเลย ทำ 45,000 แล้วก็ทำ 14,000 ในตัวนะครับบังคับไปด้วยเนาะ นี่เล็กน้อยปานกลางสูงสูงมากเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อทรัพย์สิน ต้องการด้วยนะครับไม่ น้อยปานกลางสูงสูงมากไม่ได้บอกเป็นตัวเลขไว้ด้วยนะ ไม่ได้บอกเป็นตัวเลขไว้นะครับถ้าหยุดการผลิต ก็นับ เป็นสูง หยุดการผลิตทั้งหมด นับเป็นสูงมาก ส่วน ปานกลางเนี่ยสามารถดำเนินการผลิตได้ กับตัวน้อยเนี่ย น้อยมากไม่เสียหายเลย อันนี้จะ เขาเรียกอะไรจะวัดยากนิดนึง มันไม่มีสเกลให้ นะครับ ทีนี้ เมื่อเราได้ความ รุนแรงกับโอ